ช่อง เจ็ด เอช ดี ร่วมกับ บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน และคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล เสนอรายการพบหมอศิริราช
สวัสดีค่ะ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่มีความตั้งใจที่จะเลิกสูบบุหรี่ให้ได้ แต่พยายามอย่างไรก็ยังไม่สำเร็จสักที ลองไปฟังคำแนะนำจากคุณหมอผู้เชี่ยวชาญกันค่ะ การเลิกบุหรี่ให้เด็ดขาดต้องทำอย่างไร คุณหมอช่วยแนะนำด้วยค่ะ
การที่เราจะเลิกบุหรี่ให้สำเร็จนั้นนะครับก่อนอื่นเราจะต้องหาเหตุผลให้กับตัวเราเองว่าทำไมเราถึงต้องการเลิกบุหรี่อย่างเช่นในผู้ป่วยโรคหัวใจเราจะตอบกับตัวเองว่าสุขภาพเราไม่ดีแล้วเราจึงมีความจำเป็นจะต้องเลิกบุหรี่หรือในผู้ที่เพิ่งแต่งงานหรือกำลังจะมีบุตรก็อาจจะบอกว่าเพื่อคนรอบข้างของเราขั้นตอนต่อไปคือการกำหนดวันเลิกบุหรี่โดยส่วนใหญ่แล้วเราจะกำหนดวันเลิกสูบบุหรี่เนี่ยภายในสองสัปดาห์หลังจากที่เรามีความตั้งใจจะเลิกสูบต่อไปเราก็อาจจะเริ่มบอกคนรอบข้างนะครับบอกภรรยาบอกลูกบอกเพื่อนที่ทำงานเราจะเลิกสูบบุหรี่เนี่ยมีประโยชน์ สองสาม อย่างคืออันที่หนึ่งมันเป็นตัวกำหนดเราด้วยว่าเราจะต้องทำจริงๆนะเพราะเราได้บอกคนอื่นไปแล้วข้อที่สองได้รับกำลังใจจากคนรอบข้างเรานะครับข้อที่สามคือบางครั้งคนที่เลิกสูบบุหรี่อาจจะมีอารมณ์หงุดหงิดคนรอบข้างเราจะได้เข้าใจว่าเออตอนนี้เราอยู่ในช่วงของการเลิกบุหรี่คืนสุดท้ายก่อนที่วันเลิกบุหรี่นะครับแนะนำให้ทิ้งบุหรี่หรืออุปกรณ์เกี่ยวกับบุหรี่ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นไฟแช็กที่เขี่ยบุหรี่นะครับทิ้งให้หมดนะครับพอตื่นเช้ามาเราก็จะมีอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับการสูบบุหรี่เหลืออยู่ทำให้เราเลิกบุหรี่ได้ง่ายขึ้นนะครับ
ถ้าเลิกบุหรี่ได้ครั้งหนึ่งแล้ว แล้วกลับมาสูบอีก ควรทำอย่างไรต่อไปคะ
ถ้าเราเลิกบุหรี่ไม่สำเร็จนะครับในครั้งแรกหมอแนะนำว่าอย่าเพิ่งท้อนะครับเพราะคนส่วนใหญ่ต้องใช้ความพยายามหลายครั้งถึงจะเลิกบุหรี่ได้นะครับท่านได้พยายามเลิกบุหรี่ด้วยตัวเอง สองสาม ครั้งแล้วยังไม่ประสบผลสำเร็จผมแนะนำว่าให้ลองปรึกษาแพทย์ตามคลินิกเลิกบุหรี่ของโรงพยาบาลต่างๆนะครับซึ่งแพทย์อาจจะให้คำแนะนำเพิ่มเติมในการเลิกบุหรี่รวมทั้งอาจจะให้ยาทำให้ท่านมีความต้องการการสูบลดลง และมีโอกาสประสบความสำเร็จในการเลิกบุหรี่ได้มากขึ้น
เมื่อเลิกบุหรี่สำเร็จแล้ว สุขภาพร่างกายจะกลับมาเหมือนเดิมหรือไม่คะ
หลังจากเลิกสูบบุหรี่เราพบว่าการเต้นของหัวใจจะกลับมาปกติอาการเหนื่อยจะลดลงโอกาสเป็นหวัดหรือติดเชื้อทางเดินหายใจก็จะลดน้อยลงสุขภาพโดยรวมจะแข็งแรงขึ้นนะครับโอกาสเป็นโรคต่างๆตั้งแต่โรคมะเร็งโรคหลอดเลือดสมองก็จะลดลงนะครับโดยยิ่งเลิกสูบได้นานเท่าไหร่โอกาสป่วยเป็นโรคต่างๆเหล่านี้ก็จะลดลงมากขึ้นเท่านั้น
การเลิกบุหรี่ไม่ใช่เรื่องยาก ทุกอย่างอยู่ที่จิตใจ ต้องหนักแน่นและอดทน หมอขอเป็นกำลังใจให้นะคะ อย่าลืมว่าสุขภาพดีป้องกันได้เริ่มที่ตัวเรา สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน